เมย์เป็นเจ้าหน้าที่ราชการรุ่นใหม่ที่ได้เพิ่งเริ่มงานกับที่สำนักงานแห่งหนึ่ง ในจังหวัดเล็กๆที่ตั้งอยู่ท่ามกลางภูเขา และต้นไม้ล้อมรอบ ตึกที่เธอทำงานอยู่เป็นตึกไม้สองชั้นที่เก่าแก่ มีประวัติการสร้างยาวนานตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ตึกนี้เคยเป็นสถานที่สำคัญในการปกครองในพื้นที่ ก่อนจะถูกเปลี่ยนมาเป็นสำนักงานราชการในปัจจุบัน ตึกไม้เก่าแห่งนี้มีเสียงเอียดอาดจากไม้เก่าตลอด ทุกครั้งที่มีคนเดินผ่านไปผ่านมา พื้นไม้จะสั่นสะเทือนเหมือนกับบอกเล่าเรื่องราวจากอดีต แม้จะดูเก่าแก่ และทรุดโทรมแต่ก็ยังคงให้บรรยากาศที่เงียบสงบ และหลายคนในที่ทำงานนี้ไม่เคยรู้สึกถึงความแปลกประหลาดของสถานที่นี้ จนกระทั่งเมย์ที่เพิ่งได้มาทำงานที่นี่ เช้าวันหนึ่ง เมย์มาถึงที่ทำงานก่อนเวลาปกติ พอเธอเดินขึ้นไปที่ชั้นสองของตึก ซึ่งเป็นส่วนที่ค่อนข้างมืดและเงียบ เธอได้ยินเสียงฝีเท้าหนักๆ เดินอยู่ที่ปลายทางเดินของระเบียง แต่เมื่อเธอหันไปมอง เธอก็ไม่เห็นใครอยู่เลย เมย์คิดว่าคงจะเป็นเสียงจากคนอื่นในสำนักงานที่มาทำงานเช้าเหมือนกัน จึงไม่สนใจและเดินต่อไป แต่ยิ่งเดินลึกเข้าไปในห้องทำงานของเธอ ความรู้สึกแปลกๆยิ่งเพิ่มขึ้น มีอะไรบางอย่างในอากาศที่ทำให้เธอรู้สึกหนาวเย็น ทั้งที่ไม่มีลมพัดมาเลย หลังจากที่เมย์นั่งทำงานได้สักพัก เธอก็รู้สึกได้ว่าเหมือนมีคนยืนอยู่ข้างหลังเธอ ลมหายใจเย็นๆปะทะที่ต้นคอ ทำให้เธอรีบหันไปมอง แต่มันไม่มีใครอยู่ที่ตรงนี้เลย เธอลุกขึ้นไปดูรอบๆห้อง ก็ไม่พบอะไรผิดปกติ แต่ความรู้สึกที่มีบางสิ่งอยู่ใกล้ๆยังคงอยู่ เมย์เริ่มรู้สึกกลัว และรู้สึกไม่ปลอดภัยในที่ทำงานนี้ และพยายามไม่ให้ความรู้สึกเหล่านี้ครอบงำ จนกระทั่งเวลาผ่านไปไม่นาน เมื่อทุกคนในสำนักงานเริ่มทยอยมาถึง เมย์ได้เล่าให้พนักงานคนอื่นๆฟังเกี่ยวกับสิ่งที่เธอรู้สึก หรือสัมผัสได้ว่าพบเจอเรื่องราวแปลกๆให้กับพี่ๆฟัง เธอเห็นอะไรพวกนี้ด้วยหรา พี่หมู หนึ่งในพนักงานประจำถามด้วยน้ำเสียงที่สงบ ก็แค่เสียงเท้า เดินมาจากห้องข้างๆที่ไม่มีใครอยู่เลย น่ากลัวมากเลยค่ะเมย์ตอบ พี่หมูยิ้มให้เมย์เล็กน้อย แต่ก็ไม่ได้พูดอะไร จนแยกย้ายกันไปทำงาน จนกระทั่งถึงเวลาพักเที่ยง ตอนนั้นพนักงานคนอื่นเขาก็พูดคุยกันเรื่องต่างๆกันเป็นปกติ จนเริ่มพูดถึงสิ่งที่พวกเขามีประสบการณ์ พบเจอเรื่องลึกลับเกี่ยวกับตึกนี้ ที่นี่มีเรื่องเกิดขึ้นมากมายเม พี่หมูเริ่มเล่าด้วยน้ำเสียงจริงจัง เคยมีคนเห็นเงาของคนเดินผ่านไปผ่านมา บนตึกนี้กลางดึก เหมือนกับบางคนยังทำงานอยู่ทั้งที่ตึกปิดไฟกันหมดแล้ว แต่เราไม่ค่อยพูดถึงกันหรอกนะ คนที่อยู่มานานเขาก็บอกว่าที่นี่มีเรื่องลึกลับ เจอเรื่องแปลกๆบ่อย จนเขาอยู่จนชินแล้ว เมย์ขนลุกเมื่อได้ยินเรื่องราวจากพี่หมู และเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองเกี่ยวกับสิ่งที่เธอเจอเมื่อเช้านี้ ความรู้สึกที่เหมือนมีใครยืนอยู่ข้างหลังนั้น มันอาจไม่ใช่ความรู้สึกจริงก็ได้ สงสัยจะแค่คิดไปเอง หลายวันต่อมาเมย์ยังคงทำงานตามปกติ แต่ความรู้สึกแปลกๆที่เธอเคยเจอไม่ได้หายไป เธอเริ่มสังเกตเห็นบางสิ่งที่ไม่ค่อยเป็นมิตรในตึกนี้ เช่น ประตูที่ปิดอยู่มักจะเปิดออกเอง หรือเก้าอี้ที่เคยอยู่ในตำแหน่งหนึ่ง กลับขยับไปอีกมุมหนึ่ง ครั้งหนึ่ง ขณะเมย์นั่งทำงานอยู่คนเดียวในห้อง เธอได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบามาจากมุมห้อง เมย์ตกใจหันไปมองทันที แต่ในห้องกลับว่างเปล่า เธอเริ่มรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้อยู่คนเดียวที่นี่ เมย์ก็มาพูดคุยกับเพื่อนร่วมงานเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้น ในช่วงพักกลางวัน พี่หมูคะ ตอนนี้เมย์เริ่มไม่กล้าอยู่คนเดียวแล้วค่ะเมย์เล่า ไม่ต้องกลัวหรอกเมย์ ที่นี่มันสร้างมานานแล้ว มีคนเสียชีวิตที่นี่ก็เยอะ ดวงวิญญาณบางดวงเขาก็ไม่ยอมไปไหน พี่หมูพูดด้วยน้ำเสียงที่เหมือนจะเข้าใจ พวกเขาเริ่มพูดถึงประวัติของตึกนี้มากขึ้น หลังจากการศึกษาประวัติศาสตร์ของตึกอย่างละเอียด พวกเขาก็ได้รู้ว่า ตึกนี้เคยเป็นที่พักของข้าราชการในสมัยก่อน และมีบางคนที่เสียชีวิตในที่ทำงานนี้อย่างกระทันหัน ซึ่งหลายคนเชื่อว่าเหล่าวิญญาณของพวกเขายังอยู่ที่นี่ และยังคงหลอกหลอนคนในสำนักงาน ก็เหมือนกับสิ่งที่พวกเราเห็นนั่นแหละ พี่หมูบอกเม แต่พวกเขาไม่ได้อะไรหรอกแค่มาแกล้งเล่นเฉยๆ เมได้รู้ความจริง และเริ่มยอมรับว่าบางสิ่งในตึกนี้มันไม่สามารถอธิบายได้ แต่มันก็เป็นส่วนหนึ่งของที่ทำงานที่เธอมาทำ ถึงแม้จะมีสิ่งลึกลับเกิดขึ้นบ้าง แต่เธอก็เรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับมัน ในที่สุด เมย์เริ่มทำงานในตึกเก่าแห่งนี้ได้ตามปกติ แม้จะมีบางคืนที่เสียงประหลาดดังขึ้น และบางครั้งเธออาจจะเห็นเงาคนเดินผ่าน แต่เธอไม่รู้สึกกลัวอีกต่อไป เพราะเธอได้เรียนรู้ว่า สิ่งเหล่านี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ที่ไม่เคยจางหายไปจากที่แห่งนี้ และเมย์ก็ไม่ลืมที่จะบอกกับเพื่อนร่วมงานเสมอว่า ถ้าเห็นอะไรแปลกก็แค่ยิ้มรับก็พอ เดือนต่อมาเมย์เริ่มรู้สึกว่าตัวเองเคยชินกับบรรยากาศในตึกไม้เก่ามากขึ้น เสียงแปลกๆ ที่เคยทำให้เธอขนลุกกลับไม่ทำให้เธอหวาดกลัวอีกต่อไป แต่ว่าความสงบที่เธอรู้สึกมันช่างเปราะบาง และดูเหมือนว่าสิ่งที่แฝงอยู่ในตึกนี้ยังไม่ยอมปล่อยให้ทุกอย่างผ่านไปอย่างเงียบสงบ คืนหนึ่ง หลังจากที่สำนักงานปิดทำการ เมย์อยู่ทำงานคนเดียวในห้องทำงานของเธอ ซึ่งเป็นห้องที่ตั้งอยู่ใกล้กับบันไดไม้เก่าๆ เมย์ไม่เคยรู้สึกถึงความแปลกประหลาดในตอนกลางวัน แต่ในช่วงกลางคืน หลอดไฟในห้องเริ่มกระพริบแปลกๆ เธอพยายามเขียนรายงานที่จะต้องส่งไปเรื่อยๆ โดยไม่สนใจ แต่เมื่อไฟกระพริบส่องมาที่มุมหนึ่งของห้อง เมย์ก็หยุดชะงัก เมื่อหันไปมอง เธอเห็นเงาคนยืนอยู่ตรงมุมมืด ร่างนั้นคล้ายคนในชุดข้าราชการเก่า มองตรงมาที่เธออย่างเงียบๆ เงาคนนั้นยิ้มให้เธอช้าๆ ก่อนที่ร่างนั้นจะค่อยๆลอยหายไปทันทีที่เมย์หันหลังกลับไปมอง เมย์ตกใจจนมือไม้สั่นปากสั่นไปหมด ไม่เป็นไรเมย์ เธอแค่รู้สึกไปเอง เมย์บอกกับตัวเอง แต่เสียงในใจกลับไม่เชื่อคำพูดของตัวเอง เมย์เริ่มไม่สามารถทนกับความรู้สึกแปลกๆที่เกิดขึ้นในตึกนี้อีกต่อไป เธอเริ่มคุยกับพี่หมู และเพื่อนร่วมงานคนอื่นๆ เกี่ยวกับตึกนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเกี่ยวกับการที่ผู้คนยังคงเห็นวิญญาณในสถานที่นี้ พี่หมูเล่าว่า ไม่ใช่แค่เราเท่านั้นที่เคยเห็น พวกที่ทำงานที่นี่มาก่อนก็เคยเจอเหมือนกัน มีอยู่ครั้งหนึ่งที่มีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งเห็นผู้หญิงในชุดไทยโบราณยืนอยู่ที่บันไดกลางดึก เสียงร้องเรียกจากผู้หญิงคนนั้นทำให้คนในสำนักงานขนหัวลุกไปตามๆกัน เมย์ตัดสินใจไปหาหมอผีที่อยู่ไม่ไกลจากสำนักงาน เพื่อขอความช่วยเหลือจากหมอผี ซึ่งเมื่อได้ยินเรื่องราวของเมย์และสำนักงานเก่าแก่ หมอผีบอกว่า ที่นี่มันไม่ใช่ที่ธรรมดา เฮี้ยนน่าดู หญิงสาวที่หลายคนเห็นคือวิญญาณของผู้หญิง ที่เคยถูกฆ่าตายที่นี่เมื่อหลายสิบปีก่อน คืนหนึ่ง เมย์ตัดสินใจว่าจะต้องเผชิญหน้ากับสิ่งที่ซ่อนอยู่ในตึกนี้ เธอมาคนเดียวหลังเวลาเลิกงาน และเริ่มพูดคุยกับวิญญาณที่หลงเหลืออยู่ในที่แห่งนี้ ทันใดนั้นเอง หลอดไฟที่กระพริบเริ่มดับสนิท และเธอก็ได้ยินเสียงบางเสียงดังมาจากมุมหนึ่งของห้อง ช่วยเรา เสียงนั้นมาใกล้ขึ้นเรื่อยๆจนในที่สุด เมย์เห็นผู้หญิงในชุดไทยโบราณยืนอยู่ตรงหน้า เธอไม่ตกใจ แต่กลับยิ้มให้กับวิญญาณ ขอโทษนะคะ ที่ฉันไม่ได้รู้เรื่องราวของพวกคุณมาก่อน ฉันมาปลดปล่อยดวงวิญญาณของคุณค่ะ เมย์พูดกับวิญญาณนั้น คุณคงทรมานน่าดู ฉันจะทำบุญไปให้คุณค่ะ วิญญาณของผู้หญิงคนนั้นยิ้มเล็กน้อย เหมือนมีความสุข และก็หายไปในความมืด เธอทิ้งไว้เพียงความสงบเงียบในห้องนั้น จากวันนั้นเป็นต้นมาเมย์ไม่เคยเห็นอะไรแปลกๆอีกเลย อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะ